เรื่องนี้มันก็ต้องมีผู้คนบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
เรื่องข่าวนี่ไผเลี้ยงปูปลามาแต่หน่อยอะถามดู
เนาะ
โดยอ่ะถามคืนดู
พ่อแม่ก็ต้องแพงอยู่แล้วแม่นบ่เอื้อยเพ็ญ
คอยแพงอยู่แล้วแต่ลูกมันกี่ขาดหนึ่งก็ต้องเฮาเป็นแม่นี่ก็ต้องได้จมเนาะใหญ่แหละ
แม่นก็ต้องได้บอกได้เว้าอยู่แล้ว
แม่นบ่ล่ะ แม่นบ่
แม่นๆแม่นๆ
เนาะ
แม่นบ่แม่น
ไผคือกันตัวนี้บ่เถียง
แม่นความเอื้อยบ่แม่บ่บอกไผสิบอกแม่นบ่ล่ะ
ไปบ่น้องปูปลาเพิ่นกะ
ไปเมื่อคืนก็ไปนอนใช้บ่ฮู้ และแม่ใหญ่จะดีมากนี่ไม่ใช่เข้าข้างเพิ่นคนเดียวบ่ได้แม่นว่าบ่ให้เพิ่นหักปูปลาดอกแต่เพิ่นสิเบิ่งปูปลานี่เท่าชีวิตบ่ ไปเอื้อยถามคืน
สวัสดีและสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง FC ที่ฮักแพงบ่ว่า FC พังลาวพังไทยต่างประเทศนำเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาเมื่อนี้ก็มา พูดเรื่องยายเพ็ญพี่น้องเลยเนาะที่ว่า เพิ่น ได้ผัว เด็กนั่นแหละพี่น้องเนาะ ก็ถือว่าได้ผัวเด็กน้อย ที่ว่า ได้หลายท่านเข้าไป โอ้ไปพูดไปคุยนำเพิ่นอะไรพี่น้องเนาะ กับเพิ่นได้ในใดเพิ่นอกหักบ่เนี่ยนี่คือว่าได้ยินว่าเพิ่นอกหัก จาก ผู้บ่าวเด็กน้อยหานะพี่น้อง ทางบ่จ่อยกับบ่ฮู้คือกันพี่น้องอะเนาะเพราะว่าได้ยินเห็นในคลิปหานะ ก็เลย สิออกมาเว้าเนาะ ก็เรื่องยายเพ็ญมีผู้บ่าวเด็กน้อยก็ก็ นั่นแหละมีผู้บ่าวเด็กอะไรพี่น้องเนาะ ก็ถือว่ายายเพ็ญนี่บ่ธรรมดาพี่น้องเนาะ มีผู้บ่าวเด็กน้อย เพิ่นเฮ็ดแนวใดพี่น้องพี่น้องเงิดบอกว่าเออเพิ่น เด็กน้อยก็มักแนวใดอายุเพียง สิบแปด สิบเก้าปีพี่น้องเนาะ เพิ่นมักได้แนวใดอะนะ คนผู้บ่าวเด็กน้อยนะมักคนอายุหลายแนวใดอะนะ บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีหยังพี่น้อง เพิ่นมีของดีบ่หรือว่าหยังนี่แหละทำให้ผู้บ่าวเด็กน้อยมัก อะนะ ทำให้เด็กน้อยมัก นะพี่น้องเนาะ ก็บ่ฮู้คือกันเนาะทางบ่จ่อยก็ได้ยินแว่วๆมาคือกันพี่น้องเอ้ย ทำให้เด็กน้อย มักคนมีอายุ เพิ่นคือทำให้เด็กน้อยมัก ได้อย่างชั้นอย่างซี่นะพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคเฮาก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกับคลิปเพิ่นเลยพี่น้องเนาะทาง ก็ขออนุญาตเจ้าของคลิปเพิ่นก่อนพี่น้องเนาะจังใดก็ขออนุญาตก่อนพี่น้องเนาะก็สิ คนตอนแรกก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่จอยแน่พี่น้องเนาะ ก็สิไปเบิ่งต้นคลิปมาแหละเนาะ ก็บ่จ่อยก็ออกมาเห็นเพิ่นมีผู้บ่าวเด็กน้อยอะนะก็สิไปเบิ่งว่าเพิ่นเว้าหยังแน่คือได้ยินคร่าวๆว่าบ่ให้ลูกกินข้าวกินน้ำในอีหยังนี่แหละแต่อาจสิว่ามันผ่านมาโดนเติบเลยล่ะเนาะมีคนไปถามอีกที่นึงพี่น้องเนาะอ่ะไปเบิ่งกับคลิปที่ว่ายายเพ็ญเลยพี่น้องเลยเนาะปะไปเบิ่งไปชมนำกันเลยพี่น้องบ่ซักษาเสียเวลาเนาะทางบ่จอยกับฝากพี่น้องก็ได้กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจบ่จอยในเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะจังใดก็เป็นกำลังใจให้แน่พี่น้องเนาะพอได้เห็นคลิปใหม่ๆเนาะให้พ่อแม่พี่น้อง FC นี่แหละเนาะได้เบิ่งคนเบิ่งบ่จอยก็น้อยพี่น้องเนาะเบอร์บ่ได้เวลาพี่น้องเนาะคนเบิ่งก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นเป็นหยังพี่น้องปะไปเบิ่งกับคลิปยายเพ็ญเลยพี่น้องโดย
น้อยบ่ให้ฮอดลูกกินข้าวมาหลายมื้อแล้วว่ะ
ผู้ใดเว้าหนูว่ามา
อันเขาเจ้าเขียนในคลิปในปกคลิปเขานะแม่นแท้บ่
ผู้ใด เออว่า บ่บ่บ่เกี่ยวเขาก็ส่วนเขาเนาะเรื่องนี้มันก็ต้องมีผู้คนบ่ล่ะ
แม่นแล้ว
เรื่องข่าวนี่ไผเลี้ยงปูปลามาแต่หน่อยอะถามดู
เนาะ
โดยอะถามคืนดู
พ่อแม่ก็ต้องแพงอยู่แล้วแม่นบ่เอ้ยเพิ่น
คอยแพงอยู่แล้วแต่ลูกมันกี่ขาดหนึ่งก็ต้องเฮาเป็นแม่นี่ก็ต้องได้จมเนาะใหญ่แหละ
แม่นก็ต้องได้บอกได้เว้าอยู่
แม่นบ่ล่ะ
แม่น
แล้ว
แม่นบ่
แม่นแม่นแม่น
เนาะ
แม่นบ่แม่นแม่นความเอื้อยบ่เจ้าเป็นเอื้อยนะ
ไผคือกันตัวนี้บ่เถียง คันลูกเฮานี่บอกบ่ฟังความเฮาก็ยังเว้ายังจุ่มยังบอกเนาะ
เออ
เรื่องนี้
ว่าบ่ ไผจะเลี้ยงให้มันใหญ่กินแหงเฮามันบ่ล่ะเพื่อมันใหญ่ชะนีแม่นบ่เป็นลูกเฮาก็ต้องเฮาได้สอนแม่นบ่บ่เคยขาดข้าวขาดน้ำดอก
อืม
อืม
เว้าใส่เจ้าซื่อๆซะเนาะอันว่าที่ว่าบ่ให้กินข้าวกินน้ำนะ
โดยช้างมันบ่ได้ว่าหยังโอ้ยเรื่องผู้บ่าวไผก็มีหมดแม่นบ่อืม
สรุปแล้วเจ้าก็มีผู้บ่าวบ่เดี๋ยวนี้ฮะ
อ้ายมีแล้วมีแล้วเอ้ยเห็นมีแล้วนี่แหละ
<laughs> มีบ่
มีแล้วแล้วก็เลิกกันแล้วเนาะ
เออเลิกกันจักมื้อแล้ว
เลิกหลายแล้ว
หลายมื้อแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
เป็นเดือนแล้ว
เป็น แล้ว
เออผู้บ่าวอยู่จักปีฮะ
สี่สิบแล้วก็ค่ะ
ผู้บ่าวอยู่จักปีผู้บ่าวเจ้านะ
สนเจ้าแหละ
ผู้บ่าวน้อย
บ่น้อยเด้อเขาเคยมีเมียเนาะ
อืม
บ่ห้ามบ่
ซ้ำบ่ข่อยนี่อายุนะ
เออผู้ก่อนอืมสันเจ้าก่อน
อันพวนที่ว่า
อืม
เออที่ที่วลังจำเพิ่นนี่
เลิกกันไปใหม่ๆนี่เด้จ้ะ
อืม
สามเจ้านี่
วลังสามสิบแล้ว
ชาวป่าสามสิบ
ต้องเฮา
พี่เรามานั่งตั้งเพ่งจังนั่งอะไร
บ่แม่นล่ะบ่แม่นเฮาสิไปหาเขาเนาะเขามาเฮาแม่นบ่ล่ะ
แม่น เขามาหาเจ้าบ่ผู้บ่าว
ต้องแนวเฮากุ้มเฮาก็กินไปเนาะ
อืม
อืมคงสีเอาเองเนาะไผสิหามได้อืมเรื่องว่าบ่ให้ปูปลากินข้าวบ่แม่น
อืม บ่แม่นตัวนี้เนาะ
บ่
ลูกไผ่กับแพงแน่เนาะเอ้ยเพน
ปูปลาตรงได้ได้ว่าเองอยากไปกลางค่ำกลางคืนเลยไปต้องแม่บ่บอกไผสิบอกแม่นบ่ล่ะ
ไปบ่น้องปูปลาเพิ่นกะ
ไปเมื่อคืนก็ไปนอนใช้บ่ฮู้และแม่ยายจะดีมากนี่ไม่ใช่เข้าข้างเพิ่นคนเดียวบ่ได้แม่นว่าบ่ให้เพิ่นหักปูปลาดอกแต่เพิ่นสิเบิ่งปูปลานี่เท่าชีวิตบ่ไปเอ้ยถามคืน
เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกลเพิ่นก็บ่เห็นบ่คือผู้อยู่ใกล้ดอกเนาะ
อืม เออไปแต่ว่าผู้ใดสิมาเป็นแม่ปูปลาแม่นบ่สบ่เอื้อยแม่นบ่ล่ะแต่ว่าจะถามความจริงว่าไผถูกไผผิดปะมีแต่ว่าคอยนี่ให้น้องแนวนั้นนี่บ่แม่น แต่ความจริงบ่แม่นค่อยหักลูกสิตาย
อืม แม่นแม่นเรื่องลูกนี่ไผก็ฮักไผก็แพงทุกคนไผก็อยากให้ลูกได้ดีแหละเนาะ
อืม แม่นแล้ว แต่ว่า แต่เอื้อยแต่บ่อยากให้น้องไปชกๆแฉกๆนะใหญ่แล้ว
ไปแบบกลางค่ำกลางคืนไปแบบบ่จักจุดหมายเนาะ
อืมไป แบบเที่ยงเฮาแบบเละละเลยนะแบบบ่อยากสนใจกับเฮานะมึงสิสนใจกับข่อยยังข่อยใหญ่เลยเด้เพิ่นว่าแบบนี้
เพิ่นเว้าชี้รถกับเจ้านะ
ว่าแบบสิโปกมีเงินไปค้ำเพิ่นฝากมันจะซ่าหลักอะบ่ให้เห็นจักบาทจักกี่ให้
บ่ให้เจ้าเห็นเลย
ให้ตายเป็นหยังก็ได้อืม
เพิ่นซื้อหันซื้อนี่มาให้กินอยู่บ่ซะ
บ่บ่สิยังหมดพาหมูกินหมดเลยได้เงินบ่อยู่เฮือนไปหมดมือหมดเว้น
ได้เงินแล้วไปสู้หมู่กิน
แน่นอนให้
แม่นว่าเรื่องจริงบ่นี่อันเอื้อยเพ็ญ
ให้พาพา ให้พาพาเอ้ยเป็น
เอาแล้วบานนี้
อืม ชำว่าซื้อหยังมากอะบ่แม่นเขาสิผากมาให้เจ้าผากมาให้ข่อยคนเดียวเขาบ่ได้จะกินได้
เว้าสิรถ
แล้วว่าไปสิเลยล่ะให้เอ้ยเป็นหยัง
เอาแล้วแม่นแท้บ่บานนี้เนาะ
แน่นอนไป
เห็นน้องปูปลาเดี๋ยวจะถามเบิ่งพี่น้อง
สิเข้าคางไผ ซ้ำก็โทรมาแต่ชาลัดว่าในใดต้องได้ถามข่อยเด้อว่าเป็นอย่างไรเซียวก็อยู่ใกล้ๆนี่ข่อยมีหมู่ไทยพนชิมหลายแล้วเออแต่บ่าวน้อยอยากถามข่อยวันข่อยการถามเขาสิจ้างเด้ผู้หาสิบสิบเดียวเขาจะฮู้ว่าข่อยนี่มันสิตอบได้นะสิว่าได้ใดแม่นบ่ล่ะเอ้ยเอ้ยเป็นแม่นี่ต้องเอ้ยต้องมีสิทธิ์หนึ่งแหน่แม่นบ่ล่ะมีเฮือนไผสิไปนำตายกะก็ซื้อปูปลาอยู่แล้วข่อยก็อยู่ได้ของลูกข่อยเนาะ
โดย โชคพี่น้องเอ้ยเนาะ
แม่น
ถ้าบ่แม่นลูกเอ้ยเอ้ยบ่อยู่แม่นบ่เอ้
โดย
แม่น
ยเอ้ยบ่อยู่ได้อืมคือเหิมว่ามากอะมันยังกะของปูปลาของปูปลาเออก็บ่ว่าหยังเนาะเอ้ยก็ได้
เลยเพิ่นกับบริวารหยังเนาะ
บ่ได้ให้เพิ่น บ่ว่าหยังเอ้ยก็
ของปูปลากะ
ของน้องนั่นแหละเนาะบ่ว่าหยัง
ปูปูปลากะแม่นลูกไผซะ
อืมก็ลูกเอ้ยเองนี่แหละ
กับแม่นลูกเอ้ยเพิ่นห่านคัน
น่ะ ให้เลี้ยงเรามาแต่หน่อยอะถามถามจริงดู
คันลูกกัน
อืม
บ่อยู่นำพ่อนำแม่คำพ่อแม่บ่อยู่นำลูกกะจักสิอยู่นำไผเนาะ
อยากถามทางผู้ซอยเรือว่าผู้หญิงผู้หนึ่งว่าซำแม่เพ่นเอาผัวนี่จะเอากองร้อนมาจับว่ะเอ้าเพิ่นจะมาจับได้ไง
เอ้า
เออ
ไผก็อยากได้ผัวเนาะ
คอยกำลังยินบ่ไม่แม่นได้เด็กของเข้าหมักเอาเนาะ
อืม อืมอืม
อืมไผสิอยู่โสดตลอดนะ
เอาผัวซื่อๆก็สิจับป่านนี้ฮะ
เออที่จับเอื้อยเอาโลดตามนี้
เอาพังเว้านี่ลาวสิบ่ให้เจ้าเอาผัว
อืม
เรื่องอันเรื่องอันว่าอยากได้ลูกได้ผัวมาซอยสร้างครอบสร้างครัวนี่มันก็บ่ผิดตีนี่
มันยังบ่ว่าแบบนั้นเออแต่คอยฮู้ได้หมู่เขาหลายคนเนาะคงเขาเปิดคลิปเบิ่งเนาะเอ้าสิไปบ่ายยังข่อยแบบนี้ว่ะโตไปโตมันมันบ่ล่ะไผมักมากเอามาเลยติอืมไปบ่ายยังเหลือมยาวแบบนี้
อืม
ผู้บ่าวบ้านไหนผู้บ่าวฮะ
คนไทยเขาชิมมาแหละ
อืม
เขาก็บ่บาแล้วล่ะพอมาหมายแหละผู้ชายเด็กหน่อยอืมพอหมายแหละ
พอบ่าวพอห้างพอหมายเนาะ
อืมอืม
มันยืดนะอยู่ใช้ก็มีมาแหละ
ไปพ่อกันในไสอ่ะนะ
เออเขาพอในเดือนนี่แหละ
ผัวมาในเฮือนนี้
อืมได้หลายคนอืมเคยเลิกไปคนหนึ่งแล้ว
อืม
อืม
โอ้ยเคยอะไรก็ได้แบบก็กินแล้วคนสนใจจังหัว
<laughs>
หัวหัว
ฟังเว้านี่เอ้ยเพิ่นนี่สนีแห้งเลยนี่ได้
บ่เอออยู่ใช้ก็มีแบบนี้
ก็มันนี่ขามาพ้นสิมนี่ก็ มีผู้บ่าวหลายคนสมควรเติบ
บ่แหละจะเห็นยังเด้เขามาเอาเสียนเนาะ อืมแม่นั่นเด้อ
มีแต่เขาเจ้ามาหาเลยบ่เอ้ย เออบ่แม่นเจ้าไปหาเขามีแต่เขามาหาเลยเนาะ
บ่ได้เขาบ่เขาบ่เคยไปจะได้อยู่เรือน
โดย
หาเห็ด การมันนี่ก็สิบ่ได้ไปปูปูป้าไปใส่บูตอนเช้าก็นั่งปูป้าเลยสิไปส่ง
อืมปูปลามื้อนี้บ่อยู่บ่มื้อนี้ปูปลานะ
นี่เฮ็ดเวียกมันนี่บ่อยู่ เพิ่นบอกว่าสิไปแคมของว่ะเอาคือรถเจ้าคือขับไปได้ว่ะเอ่ยว่าบ่บ่จะซอข่อยเด้อ
ไปเข้มคลอง
บ่ต้องซอข่อยนี่ ระวังพวกตำรวจกักได้ว่าบ่ต้องซอข่อยของข่อยรถข่อยเขาจะไปก็บ่ต้องชนกับข่อยดอกจะปากเป็นปากบ่หลาย
อืม
นะนี่นี่ได้ล่ะลูกว่า
เว้าสิเลยเว้ากับแม่นะ
ลูกว่าไปสิเลยลูกบ่ได้เกรงใจเอื้อยจักเทื่อ
อืม
จะบ่ต้องซอข่อยดอกบ่แม่นสิแม่ข่อยเด้อเจ้านะ
เอาแหละ
มาวันนี้เลย
เลี้ยงมาตั้งแต่ตีนโทพาหอย
อืมค่ะสิว่าได้ได
ตอนนี้จนทำผามือบัวบ่แม่นแม่บัวที่
ซัมโมเมนต์คำเอ่ยว่าเอานี่ให้ผ้าผ่าเนาะ เอื้อยนั้นเพิ่นบ่เคยเว้าคน ลูกแข้งกว่าแม่นะ แต่เงินมานี่บ่เห็นจักกีบจักบาทไปเลี้ยงคนอื่นหมด
อืม ไปซื้อชูหมูกินเบิด
เออแต่ว่าทางเมืองนอกนี่สิว่าในได้กันเออ จำเขาหักแต่ปูป้าก็บ่ได้ว่าหยังเนาะแต่ว่าปูป้าเขาบ่ผากมาได้ปูป้าสิกินน้ำไผ่ข้าวหน้ำเอาเอื้อยถามคืนดูแต่ผ่านหลังมาเอา ไผเลี้ยงชนะปูป้าจังไง เพิ่นเลี้ยงก็สาธุบ่ได้ประมาทบัดคุณแต่ปูป้าได้เงินมาได้ครับคอยบ่ได้เห็นจักกีบจักบาท หลอก
ทุกมื้อนี่บ่
อืมหลอกห่วงเม่นแต่ได้เดือนเลยได้ล่ะ
ตั้งแต่
แต่แต่คอยเลวกับบักเหิมเนี่ยบ่เห็นเงินจักกีบจักบาท
โอ้ตั้งแต่พิษกันกับอันลุงเฮิมนี่บ่ได้เห็น
อืม อืมบ่ได้เงินมาขึ้นมาจักอย่างเลยเดือน
แล้วก็เว้าแม่อีก
อืมว่าเอาให้อืมว่าทุกสิ่งทุกอย่าง
น้องปูปลาก็ดี ถือว่า คันเว้าฮอดอันแม่ผู้ให้กำเนิดนี่ก็มันอยากก้าวเล่าเลยเนาะตัวแอน
แล้วก็เอื้อยบ่หาเองเอื้อยบ่หาเองก็บ่ได้กินจักเม็ด
แม่นแหละ
ข้าวหนามอืม
อื ม
ปูปลามามันมันก็บ่ได้ซื้อข้าวมากิน จักสบุญมันนาหรือสบุญมันปลาซื้อข้าว ไปเป็นกอกมาได้เห็นเพิ่นหุงกินเนาะ แล้วก็ลอกตู้เม็ดแล้วก็ลอกเม็ดแล้วก็กินเองบ่ให้ไปกิน แต่อยากต้องซื้อกิโลข้าวเขาบ่ได้เอาให้จะกินเด้อข้าวนี่ว่ะ ป้าเดี๋ยวเราต้องกล่าวว่าไว้นั่นเนาะ
คือว่าซั่นเนาะ
อืมหวานนี่นี่เลยเอื้อยบ่ปากเป็นดอกซ้ำใจจะคู่นี่ทำอีเมอุในซาเด้อเสี่ยวเดียว ทำอุในซาเด้อ้
โอ
ว่าเสี่ยวเพ่นมันแบบใดเด้
โดยโดย
ว่าเอื้อยนั่นเอื้อยเอื้อยเพ่นมันเป็นคนใด
โดย
ว่าซาปูป้ามันเป็นใด จะทำเสี่ยวอุโลลงไป
ผู้อยู่ใกล้ต้องผู้ดีกว่าผู้อยู่ไกลอยู่แล้ว
เออบ่เออคงเสี่ยวเดียวได้ล่ะเสี่ยวเดียวได้อูอ่ะ
อื
เสี่ยวกินชุกกินดิบนับกันนะ
ม
แล้วคือเสี่ยวมันขึ้นมาถามว่าแม่นางเสี่ยวเพ่นว่ะ คือลูกได้เงินได้คำก็บ่ได้บายบ่ได้บ่ได้บ่ได้เห็นได้เสี่ยวว่ะ ตายแล้วเสี่ยวเห็นได้เนี่ย ไผสิเลี้ยงสิเกลือมันแต่น้อยเนี่ยไผเลี้ยงมันละว่านะนี่หมู่เดียวนั่นล่ะ แบบเขาบ่เคยเห็นลูกแข็งมานี่นะ ลูกก็แต่ละคนนะ เอื้อยก็บ่อยากว่าอะไรเอื้อยบ่ได้เคยว่าเป็นปีเลยเนาะเอื้อยฮะก็อดบ่ได้บอกถึงเจ้านะ
โดย
ว่าผู้ใดสิเลี้ยงเบิ่งมื้อนั้นเจ็บไข้มากอะไปผากมาสามแสนกะ ที่ว่าเงินบ่พอก็เงินข่อยเนาะข่อยพาไปโรงหมอ ว่าสิเอาคนอื่นไปเห็นสิเอาไปแม่นบ่ฮะ
อืม
อย่าเว้ากันนะแม่กับลูกฮะแน่ไปบ่ดีเขาก็สอนล่ะเอ้ย
บ่ตีแหล้วเนาะ
เออลูกเด้มันใหญ่แล้วมันทั้งที่แล้วสิบสี่ สิบห้ามันก็ต้องใหญ่แล้วเนาะจำนี้
ใหญ่เติบอยู่เนาะ
ไปแนวบ่งามเฮาก็ต้องได้สอนแหละแต่มันบ่พังมันบินหลุดไปเลยนะ
บ่ได้สนใจจะเว้าจังนี้
บ่บ่ชนยังหมด เมื่อคืนก็นอนกลางบ้านคืนนี่ อืม
นอนใส่บ่ฮู้เลยบ่
นอนบ่ฮู้เลยหากมาเสาร์นี่
ไปอีกแล้ว
แต่เสาร์อืมมาจับปรับก็เอารถไปปรับบัดบ่มีน้ำมันเลย ทิ่มปลานี่เนาะ เอ้ยขายยังก็มาเคาะใส่เอาเอาให้เพิ่นขี่ไปเรียนอืม
เรียนปอได
เออหม้อนึงแล้วล่ะ
มหนึ่งหรือบ่
อืมขี้ขานก็ไปบ่ขี้ขานก็บ่ต้องไป มื้อใดดุก็ไปมื้อใดบ่ดุก็บ่ไปนอนอยู่
อันไปโรงเรียนอันใด
อืมถ้วยบวงบ่ล้าง บ่ล้างก็เอ้ยบ่ว่าหยังคะแนนจะไปกลางค่ำคืนแต่ว่าทางเมืองนอกนี่เพิ่นถามขึ้นแด่ว่า มีแต่มาตอบว่าบ่แม่นแน่นอน ซะบ่แม่นนี่เอื้อยนั่นเอื้อยเพิ่นบ่ว่ามา บ่เว้าจักคำเลยลูก
บ่มีไผ สิอยากเว้าอยากใส่ให้ลูกเจ้าของหรอกเนาะ
บ่ บ่มีหายดอกมีแต่เขาว่าเออ แม่นั่นเพิ่นมีแต่แพงแต่วาสนาบ่แม่นล่ะของเราบ่ได้ตอบบ่ได้เถียงเนาะของเราบ่ได้เว้าหยังก็แพงเสมอนะพัดเลี้ยงเจ้าจังใหญ่เจ้าใหญ่มาเลยประมาท จะพื้นข่อยแห้งก็เออเจ้านั้นบ่แม่นแม่เขาได้ อืม บ่แม่นนาแม่เจ้านี่เด้อแต่เป็นเพื่อนข่อยนี่ นี่เราไล่เอื้อยนี้อย่างเดียวโลด
ป้า
ไล่นี้อย่างเดียวเลยถามเสียวอุสา ว่าเอื้อยนั้นเพชรมันปากเป็ดบ่ถามเลย ข่อยจะว่าจะโดนนะนะเรื่องเนี่ยนะข่อยบ่ได้ว่ามานะอีกหน่อยสามคนนั้นว่ามันสี่คน เพิ่นอยากถามเอื้อยเด้ ว่ามันความจริงทางเมืองนอกเขาเพิ่นก็หักอยู่เนาะบ่แม่นว่าเพิ่นสิสั่งหมดแม่นบ่ล่ะ
แม่น
อืมบ่แม่นเขาสิสั่งหมดทั่วโลกอืมว่าเบิ่งดูแหละ
อันนี้ก็คือทั้งเอ้ยเพ้นนี่ก็ เราก็เว้าลูกว่าเต้าลูกเต้านั่นบ่ฟังความเนาะ
อืม อืมว่า
ว่าอะไรก็ บางเทื่อก็ทั้งอันแม่เพิ่นอยู่เมืองนอกนี่
เพิ่นสิบ่เข้าใจซะ
เพิ่นเห็นเพิ่นจะพิจารณาว่าเออแม่นแท้บ่คือทางเอ้ยเพ้นเว้ามานี่
เออ อืมว่าดูว่าดู
บางเทื่อเพิ่น ซอยบอกซอยเว้าให้น้องปูปานี่กับจิตกับใจว่าเออเว้าหยังก็ฟังความเพิ่นแน่บางเทื่อก็มีหันนะ เพราะว่า ทางเอ้ยเพ้นนี่ผู้อยู่ใกล้นี่ต้องฮู้ดีกว่าผู้อยู่ไกลอยู่แล้ว
ของข่อยมันเป็นแม่มัน แม่นบ่ล่ะ
อยู่นำกันทุกมื้อหั่นนะ เนาะตัวนี้นะ
ฉันได้เงินมาบ่เคยมาให้แม่จะกี่กว่าบาท ไปหมดมือเท่าคำหมดมือเท่าคำให้เอื้อยตายเป็น
อืม
ชุดคือคิดจะเป็นเล็บปะเอื้อยนั่นเอื้อยเอื้อยในเพชรมันบ่เคยไหวพายจักเถื่อ แต่เลวกัน
อืมพี่น้องเอ้ย
แต่เลวกันกับเหิมผ่านมานี่ปูป้าบ่ได้ เอาใจเอื้อยจักอย่างเลย
มีแต่เว้าเลยเว้าให้แล้วก็ ไปรถ
ไปโลด บ่มีข่าวจังเม็ดกระยา
เปลี่ยนเปลี่ยนไปอยู่บ่เจ้าว่าคานให้กับลุงเฮิมนี่ลูกเจ้านี่
อืมเปลี่ยนไปเลย
เปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลย
อืมล้างมือเลยมีเจ้าของบ่เหอหมดในเรือนนี่ว่ะเอ้านั่นของเราบ่ดินนี่ก็คือเออเจ้าใครบ่หลดเนาะบ่เหิมก็อยู่ในขยะบ่เหิมบ่ไปบ่ไปอยู่ขี้ดินข่อยเอื้อยเพิ่นแป้โป้ข้างในว่าข่อยสิให้เจ้าแม่นบ่
อื
นี่บ่เหิมเว้าแม่นบ่ล่ะข่อยก็มาอืมข่อยบ่ยังมาจังเม็ดได้ฮะอืม
ม ตอนตะบี้ทันได
โดยให้คนตายแม่ซ้ำเล่าอะไรเดียวเนี่ยก็เชื่อเลยเอาโลดเอาโลดบ่ว่าหยัง
สาเหตุที่ให้กับลุงเฮิมนี่คือว่า
เป็นหย่อนมันเป็นหย่อนมันเฮิมเข้าใจผิดว่าคอยห่วงผู้ป้าฉลาวแต่ว่าคอยคำมืดแล้วบ่ต้องเอามาน้องแบบนี้บ่ต้องเอาไปมันหนึ่งเด้อตัวหน้าไปเอ้ยว่าแบบนี้
โอ้
แบบนี้เด้อน้องเด้อเข้าใจเด้อ
คันว่ามัน คำมันมืดแล้วก็บ่จะให้อันออกไปผู้หนึ่งสองคนเนาะเว้าซี่บ่
อืมบ่อยากให้ไปเอ้ยว่าแต่บ่เคยว่าสงสัยว่ายันบ่เคยในข่มขืนมันบ่แม่นนั่นนะน้องเขาว่าตัวหน้าไปบ่ต้องเอาไปน้องหนึ่งเด้อเขาว่าไปสิน้องเอ้ยเข้าใจบ่เอ้ยว่านี่
โอ้ ญาติว่าคนอื่นเห็นแนวญาติเขาเอาแนวบ่ดีให้เนาะ
หลายเถื่อเลยนะเราไปหลายเถื่อนี่คอยฮักก็ว่าเมื่อนั่นเลยจังเลวกว่านั้นรถเขาให้เขาสองคันกับเราเอาคันหนึ่ง
อืม
แล้วเอาคันสีแดงได้หลายเห็นน่ะเขาซื้ออยู่เมืองนอกแล้วซื้อเอื้อยเพนนี่
รู้จักกันบ่
รถจักรอะไรมาให้ผู้ป้าคันสิบ้าบัตรเลวก็คอยเลยคันสีแดงเพิ่นเอาขึ้นนี่ก็บ่ว่าหยังเขาอยากได้เด้
อืม โดย
บ่ให้เอ๊ะก็ได้
บ่ให้ก็บ่เอาเนาะ
บ่ว่าหยังบ่ล่ะบ่ได้อิสาเอาโลดเพิ่นบ่มีเด้
อ่าโถ
หน้าที่สำหรับจบแล้วสิเอาหยังคงสื่อคอยไปเจออยู่เนาะเขาว่ายันญาติกันกับปูป้านะแล้วคอยคนมักหาเงินเด้
โดย
แล้วเขาเลยแบ่งสองคัน
เลยแบ่งให้แม่คันห
อืม
เออเออให้คอยคันนึงโทรมาข้างแน่เลยน้ำเพิ่มโทรมาเอ้ยจะเอาสีไรเด้มันเป็นแก่มาเพื่อนเพิ่นเอาเราคืนบ่ว่ายังล่ะโอเคหานั่นเนาะสำนี้บ่ตายก็หาได้ปะ
นึงให้ลูกคันหนึง โดย
สำยังอายุอายังฮะถามน้องจะโดนแล้วเจ้าข่าวมาเราไปถ่ายแล้ว
โอ้เรื่องที่เกิดขึ้นทั้งเบิดก็
เออเรื่องตรงปูปลานี่แหละเรื่องห่วงลูกนี่แหละห่วงพดเท่าเหิมมันเข้าใจผิดหลายเถื่อหลายหนละได้บ่แม่นเถื่อเดียวนี่ได้แต่คอยอดซื่อๆเนี่ยแต่มาอยู่นี่เอาไปมาตลอดเลยอืมและบ้านนี้เขาอดบ่ได้บ้านนี้ลูกคนใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นเลยเด้ต้องเอาไปใช้ก็ต้องมีเมียพ่อมเนาะอืมไปนำกันสองต่อสองนี่เอ่ยบ่มักมันเป็นยังมาเลยมันยากอะเด้ผู้หญิงเด้
ประมาณนี้ อืม โดย
อืมพี่น้องก็โทรมาแต่กรุงเทพมาแหละเป็นยังเอ่ยคือปล่อยไปสองต่อสองนี่คอยเห็นในคลิปนี่นะเพนเอ่ยเอ่ยในเพนนี่คอยเห็นนี่ไปสองต่อสองแต่ละเถื่อนี่นะระเว่านะ เขาหูหนังสือเนาะเขาเรียนมึงได้ล่ะ
โดย
แล้วทั้งเช้าก็โทรมาแล้วอยู่กรุงเทพนะ มันยังคือปล่อยไปแท้มึงคือบ่ตอบมันก็ถักได้บ่นะเอ้ยวันนี้จักแล้วเขาก็บ่ฮู้เลยน้องเอ้ยบ่า ต้องพี่น้องต้องได้ถามกันเนาะ
แม่น
อืมแล้วพระเท่านั้นเพิ่นเข้าใจผิดว่าเอ้ยนี่ ว่าข่มขืนบ่พาบ่แม่นเขาว่า เจ้าจะว่านั่นเนาะแล้วก็ไล่คนนี้หนีโลดแต่นี่ว่ะ บ่แม่นเฮือนมึงใดว่ะ เพิ่นว่าแนวนี้ใส่เอื้อยนะ นี่สแมนแท้ของเหิมก็เชิญมาอยู่แล้วแหละ
อืม
ของพ่อข่อยอยู่เมืองนอกของพ่อกูอยู่เมืองนอกว่ะเฮือนหลังนี้ว่ะเราเอาสิเอื้อยแบบนี้เราได้ เว้าสิแบบนี้เราได้ เพิ่นว่าสิเราได้ล่ะ สิว่าแนวใด เขาบ่เคยเห็นคนใจดำแบบนี้มาเว้าเจ็บๆสิเอื้อยแบบนี้ เขาบ่มักนะ ว่าหยังก็ต้องเว้ากันดีๆเนาะคบกันผ่านมาแหละ อืม ว่าได้ได้เจ้า ไผก็มาถ่ายดูกีบเนี่ยแต่คนบ่ถ่ายซื่อๆค่ะ
โดย
เขาก็บ่ได้สร้างก็คือเด็กน้อยที่ทำมังหามได้ว่ะเขาก็หักเจ้าคือกันได้เอื้อยว่ะ เอฟ สอง กับ ซี เขาจะถ่ายเห็นอยู่ว่ะ
แม่นหลายคนก็
เพิ่นว่าแนวนี้นะ
เป็นได้ว่าที่ว่าบ่เข้าใจกัน
อืม ว่าเอื้อยนี่
เหตุผลเพราะปานใดว่าซั่น
เอื้อยบ่ให้กินข้าวกินน้ำเด้โอ้ยให้ตายน้องเอ้ยไผจะไปเฮ็ดลูกแบบนั้นแต่เถือ
เนาะ
เฮาเลยแพงลูกคือก่อนคำนี่เนาะ แต่ลูกนั่นบ่แพงเฮานั่น และยังมาเขาผักมึงนอกก็ของคอยนี่เขาบ่ได้ให้เจ้ากินได้ เขาผักให้คอยส่วนโตเจ้าหากินเองจะโลดนี่ลูกว่าเอานะ
ปาดโธ่
ว่าในนี้เราได้ล่ะเอ้ยโอ้ย
ทางเจ้าบ่ได้เสียใจว่ามาลูกเอาไป้นะ
โอ เชียแล้วน้องเอ้ย เอ้ยให้พ่อมันแล้วเนาะ
อืม
มึงมันยังว่าในนี่เขาว่ามันเราคอยหาเด้ มันเข้ามาผากมาได้เป็นบ่ละ มึงมึงกินกับกูแหละเขานะบ่บ่ เขาให้แต่คอยคนเดียวดีกินนี่ เขาไม่ให้เจ้ากินดอก แล้วก็ยาไปน้องเอ๋ยก็เซย นะ ตั้งแต
อืม
่